สวัสดีครับ พวกเรา ABnormal ครับผม
ครับผม
อาจจะพูดไม่ค่อยถูก พูดไม่ค่อยออก
เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะ
น้องๆทุกคน
ครับผมส่งคลิป cover เพลงของ ABnormal นะครับผมมาที่สนามปล่อยของนะครับ
ครับผม
มีทริคอะไรให้น้องๆไหม
ก็จริงๆแล้วก็เริ่มต้นจากการเลือกเพลงของพวกเรานะครับ วง ABnormal นะครับ
ครับ
น้องๆ เอาเพลงไหนก็ได้ เพลงช้าก็ได้นะครับ มาทำให้เป็นเพลงสนุกๆก็ได้นะครับ
เพลงอัลบั้มแรกได้ไหมพี่
ได้หมดทุกอัลบั้มครับ
อะไรก็ได้ที่ไม่ธรรมดาผมชอบหมด
โอเค
ครับ
เดี๋ยวเราต้องรอดูว่าน้องๆส่งคลิปมาเนี่ย อันไหนที่มันโดนใจเรานะ
ครับผม
เราจะรอดู
ที่สำคัญมีรางวัลให้ด้วยสำหรับ
มีรางวัลให้ด้วยครับสำหรับน้อง
คลิปถูกใจพวกเรานะครับผม
ครับผม
ๆลองเลือกมาแล้วผมจะรอดูว่าวงไหนที่มันแบบว่าเจ๋งถูกใจนะครับ
สามารถส่งได้ทางไหนครับพี่
รอดูกัน ส่งได้ทางไหนครับ
Facebook ของ GMM Music ครับผมส่งมาได้เลย
ส่งมาเยอะๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน